FC น้องอิงส่งเสียงดังๆแม่จ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ วันนี้คุณแม่คือตาหักตาแพงเลยเนาะ ไฟดูดบ่แม่ระวังไฟดูดนะคะพ่อ อุ้ย ห่างๆไว้นะคะเด้อ ขอบคุณค่ะไปกันต่อกันแล้วกันนะคะเด้อ 10 นิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคนจากใจหมอลำคนจน ถิ่นวังสีชื่อรัตนาพร กลับมารับใช้แฟนใจอย่าได้ตัดรอนฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนทั่วลาช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวังอยู่บนเส้นทางขายเสียงเลียงกาย ด้วยใจใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจครูตามนักครินทร์ผู้เขียนก่อนให้สิจำขึ้นใจยังไหว บูชา รัตนาพรวอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจมาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยคำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หักและยังเมตตาสิขานอาสากล่อมใจ บ่ท้อสิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรง ใจ ขอบคุณค่ะ รัตนาพรวอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริม เติมแรงใจ มาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคู ด้วยใจทนสู้ มีเสียงเป็นทุน ผู้สิบ่ลืม ผู้มีพระคุณ ผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืมลา แค่ฮักและยังเมตตา สิขันอาสากล่อมใจบ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไมค์แค่แฟนยังรอ รัตนาพรคงได้ไปต่อ ดังฝันที่รอ ขอเพียงแรงใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะเด้อ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนก็แล้วกันค่ะ เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ
สวัสดีจ้า Good morning เด้อจ้า สำหรับทุกคนที่ตื่นไปเฮ็ดงานแล้ว หล้ากะแวะมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC บ้านฮักหล้า หล้าอยากจะบอกว่า ขอบพระคุณเด้อจ้าที่โอนมาลัยให้หล้า บ่ว่าสิเป็นบ้านฮักบ้านใดก็ซ่าง หล้าฮัก
เอากล้องมาคืองามแท้ สวัสดีจ้าพี่น้อง รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ในหัวใจอ้าย
จุดนี้คือเป็นจังซั่น
คนสุดท้าย
ได้ ควายแหลกคู่
โอ้ย โอ้ย